สวัสดีครับ ช่องลุงจงป้าเสริมมาแล้วพี่น้อง มื้อนี้ลุงจง พามาเลาะ สวนหลังจาก บ่แม่นเลาะสวนมาเลาะไฮ่เนาะต้องว่าเลาะไฮ่ มาเลาะเบิ่งไฮ่ ว่าไฮ่ข้าวโพดเฮามี ความเสียหายบ่หลังจาก ฝนตก ฝนตกสองมือติดต่อกันนะครับสองมือ สองมือ แล้วก็ก่อนหน้านั้นเว้นมือนึงแล้วก็ตกแต่ว่ามันมันถ้ามันบ่ตกติดต่อกันมันก็บ่เป็นหยังเนาะครับถ้ามันตก อ่ามือเดียวแล้วก็เว้นไปมันก็ใครอยู่ มันก็ดีอย่างบ่ดีอย่างเนาะพี่น้องเนาะฝนตกก็ได้ คือมันกำหนดบ่ได้ว่า ตกแค่มือเดียวเด้อตกค่อยๆ มันก็บ่ได้อ่ามองผู้เพิ่นเฮ็ดนาเพิ่นก็บอกว่าตกแห้งๆเด้อตกอ่าหลายๆมันก็บ่ได้อีก <laughs> โอ้ เอาใจยากครับมันบ่แม่นว่าเอาใจฝนยากแล้วเอาใจคนนี่แหละยากเนาะ ลุงจงเลยมาเลาะเบิ่งมือเนี่ยมันเป็นยังไงสองมือฝนตกติดต่อกันสองมือเบิ่ง ทางน้ำพอดีพี่น้องมัน หมองคลองนี่ก็น้ำ อ่า เขาเอิ้นจังได เพิ่นขุดคลองอยู่แต่ว่า ขุดไปเป็นระยะแล้วก็ เว้นเป็นถนนข้ามใช่ไหมครับบ่โดยที่บ่ใส่ท่อ บัดนี้น้ำมันเกิด มันข้ามถนนบ่ทันเนาะข้ามข้ามทางข้ามคลองบ่ทัน มันก็แตกออกข้างๆครับแตกออกข้างๆ แตกออกข้างๆพอในช่องเดี๋ยวเห็นช่อง มันก็แตกออกข้างๆเพราะว่ามันบ่มาลงคลองมันลงคลองบ่ได้เพราะว่ามันมีถนนข้าม มันคล้ายๆว่าขุดคลองมาแล้วก็มาสุดไว้แล้วก็เว้นเป็นถนนข้ามจังซี่นะ พอเว้นเป็นถนนข้ามน้ำมันข้ามถนนบ่ได้เนาะน้ำมันบ่มันมาฮอดถนนแล้วมันก็ย่างข้ามจังซี่บ่แม่นเนาะ น้ำมาฮอดถนนปุ๊บมันข้ามบ่ได้มันก็ออกข้างนี่มันนะครับออกมาปองนี่ ข้างๆนี่ เข้าป่าเขาโพดลุงจงมาเนี่ยเอา พี่น้อง ก็ดีว่าลุงจง ดึงร่องไว้หน่อยนึงลุงจงคิดว่า มันต้องออกมานี่ละน้ำ ลุงจงก็เลยเอาดึงร่องดึงให้มันเป็นร่อง ดึงให้มันเป็นร่อง ออกไปพุ่น มันเป็นอย่างจัง บ่แลนน้ำร่องมันเป็นอย่างขึ้นมาพี่บัดเนี่ย พี่ ก็ย้อนว่ามันมันระบายบ่ทันนะครับมันไปบ่ทันเนาะ เบิ่งทางหางทางหางน้ำ ทางหางมัน มันออกบ่ทันมันไปบ่ทันมันเป็นอย่างยังไปบ่ทันเป็นป่ามันนะพี่น้อง ฟังนี่เป็นป่ามันนี่ โอ้ นี่ ฟังนี่เป็นป่ามันสำปะหลัง ป่ามันสำปะหลังเพิ่น เพิ่นก็บ่ได้ดึงร่องไว้เนาะ มันคล้ายๆว่า ตรงทิวปลาเนี่ยพี่น้องตรงทิวปลาไปเนี่ย ทิวปลาไป มันเป็นคูคลองมันเป็นคูของคลอง เลยเลยปลาไปมันก็สิเป็นหลงคลองมันบ่ล่ะ แล้ววันนี้น้ำมันออกนอกคลองมันก็ มันก็แล่นอ้อมไปพูดแหละครับแล่นอ้อมแล่นอ้อมไปมันก็เลยขังอยู่นี่นี่ ขังอยู่ในป่ามันนี่ ขังอยู่ในป่ามันสำปะหลังนี่ พอมันระบายซ่าปุ๊บ มันก็มาล่นอยู่ป่าข้าวโพดลุงจงพี่บัดนี้เอา พี่น้อง <laughs> น้ำข้าวโพดกันน้อยๆเนาะ ข้าวโพดก็คล้ายๆมันมันเป็นที่ที่ลุ่มอะครับที่ลุ่มมองนี่มันก็เลยเป็นข้าวโพดน้อยๆเนาะเพราะว่าฝั่งเทิงคุณมันสูงหมดแล้วพุ่น ข้างบนข้างบนที่มันน้ำบ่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 แฉะก็ สูงหมดแล้ว มองนี้ก็เลย กลายเป็นมองน้ำขังก็เลยกลายเป็น ต้นน้อยต้นแคะแก่นไปครับ ก็น้ำมันก็ไหลอยู่แต่ว่ามัน ก็มันไหลซ่าเนาะมันไหลมันมันไหลซ่ามันก็ เฮ็ดให้มันเอออยู่นี่ เพราะเอออยู่นี่ก็ ผลกระทบ มันก็ต้องมีเป็นธรรมดาแหละครับเนาะสร้างหัวมันเถอะ นิดหน่อย เพราะว่าลุงจงกับพยายามดึงร่องไว้แล้วเด้ ดึงร่องเอาผานแล่นดึงร่องให้มันไหล ข้างๆคล้องไปแล้วแต่ว่ามันมันก็ยังบ่พอพี่น้อง มันต้องทีละมันต้องประมาณนี้แหละ กับปีหน้าเดี๋ยว ดึงร่องให้ใหญ่ ดึงร่องให้ใหญ่ก็นี่แล้วก็ แถวนี้ก็ว่านเข่าไปเลย <laughs> เนาะ แถวนี้เดี๋ยวปีหน้าว่านเข่าเลย เอาเข่าดอมาใส่เข่าดอก็คือ เข่าดอก็คือเข่าเข่าเบานะพี่น้อง เข่าดอเข่าดอเข่าให้เอาเข่าให้มาใส่เนาะ เดี๋ยวปีหน้าเอาเข่าให้มาใส่รอนี่ เออน้ำท่วมก็ต้องเอาเข่าให้มาใส่ มันขึ้นมาฮอดพี่แล้วครับน้ำแล้วนี่ระดับน้ำมันมานี่ เดี๋ยวลุงจงพาไปเบิ่งต้นน้ำหมองมันออกมาเพราะว่า มันเป็นมันเป็นคลองแล้วก็เป็นถนน ข้ามคลองแต่แต่ถนนบ่มีท่อเนาะพี่น้องเนาะ ก็บ่ฮู้ว่าเพิ่นเฮ็ดจังได ก็บ่ฮู้ว่า งบประมาณมันมาจังไดเนาะมันเลยเป็นจังซั่นบ่รู้คือกันเดี๋ยวย่างไปเบิ่งต้นน้ำเบิ่งเบิ่งก็ไหลแฮงอยู่เด้ห้อยน้ำมันดีนะลุงจงดึงร่องไว้นี่เนาะ นี่ ลุงจงดึงร่องไว้ เดี๋ยวไปเบิ่ง เดี๋ยวไปเบิ่งต้นน้ำมันมาจังได นี่ก็ลอดอุโมงค์มา หมองนี้ก็ลุงจงบ่ได้ใส่บ่ได้หยอดดอกข้าวโพดก็ได้แต่ว่า วัดสิว่านเข่าแล้วแต่บ่ทันพี่น้องเฮ็ดเฮ็ดบ่ทัน ว่าสิว่านเข่าแต่ว่าปีหน้าต้องตัดต้นไม้ออกซะก่อนนี่เนาะ เบิ่งต้นไม้โลด ต้องตัดต้นไม้ตัดเอ่อเจ้าของที่เขาก็ ถามแล้วเพิ่นว่าบ่ให้ตัดให้ตอนกิ่งเอาว่าซั่นว่าแต่งกิ่งเอาว่าซั่นว่า อันนั้นก็โน้นน้อยข้าวโพดโน้นน้อยนึง นี่น้ำของมันมา ฝั่งนี้จะเป็นคลองนี่ ฝั่งนี้เป็นคลอง ลุงจงสิไปได้บ่เนี่ยไปบ่น่าสิไปได้ครับลุงจง ใส่บูทมาบูทสั่น น่าสิข้ามบ่ได้เนาะ เดี๋ยวไปชี้ให้เบิ่ง มอง น้ำมา มุดไปนี่ละ นี่คือคลองครับ นี่คือคลองขุด คลองที่เพิ่นลอกคลองขุดคลองมาเนี่ยแหละแล้วก็ยกดินไปไว้ฝั่ง ยกดินไปไว้ฝั่งนั่นแล้วก็ยกดินไปไว้ฝั่งนี้คือคลองอยู่กลาง คลองอยู่กลางมานี่ มานี่ มานี่ มาฮอดนี่เป็น ทางข้ามมาเนี่ยพี่น้อง คือปกติแล้วมันต้อง ปกติแล้วเนาะคลองคลองขุดมานี่เนาะ ออกมานี่เนาะโผล่มานี่ ไปหันมันก็ต้องใส่ทอ แล้วก็ลงคลอง ออกไป ข้างๆป่าข้าวโพดลุงจง แล้ววันนี้มันมันบ่มีทอมันเป็นถนน มันเป็นเป็นถนน ข้ามจังซี่ คือเพิ่นเฮ็ดเพื่อไว้ว่า อ่า นาฝั่งพุ่น ก็ข้ามมาฝั่งนี้ได้ นาฝั่งนี้ก็ข้ามไปฝั่งพุ่นได้จังซี่นะเป็นถนนข้าม มันก็บ่ผิดดอกครับแต่ว่าถ้าถ้าใส่ท่อเนาะ มันก็บ่ผิดถ้าใส่ท่อมองหัน แล้วมันก็สิเป็นน้ำมันไหลไปมันก็สิไหลไปมันก็สิออกท่อแล้วก็ลงท่อลงคลองไปเรื่อยๆตามธรรมชาติของมัน วันนี้มันบ่มีคลองเออมันบ่มีท่อ พอมันบ่มีท่อก็แตกมานี่ที่บัดนี้เอา แตกมาให้นานี่ที่เพราะว่าให้นาทางนี้มันต่ำพี่น้อง ทางนี้มันต่ำ กับคู่น่ะมันสูงเนาะนี่ สูงกว่ามองที่ลุงจงยืนอีกนี่มองลุงจงยืนอยู่นี่อันนั้นสูงกว่า ถนนนั่นสูงกว่าเพราะถนนสูงกว่ามันก็ออกมานี่ที่มันมันข้ามบ่ได้นะมันข้ามถนนบ่ได้มันก็ออกนี่เลย ออกนี่ก็ไปโผล่ป่าข้าวโพดลุงจงเดี๋ยวบัดนี้ ถามว่านาแปลงนี้ดีบ่มันก็ดีครับดีมันมันออกมานี่มันก็ดีแต่ว่าที่จริงแล้วก็ ถ้าถ้ามันมีท่อเพิ่นก็คัดออกมาได้อยู่แล้วนะคัดน้ำมาหม่องนี้ได้อยู่แล้ว ถ้ามันมีท่อข้ามนะถ้ามันมีท่อข้ามมันก็มาได้ บัดนี้มันบ่มีท่อข้ามบ่มีท่อลอดถนน น้ำมันก็เลยมาพี่หมด มันก็แล่นวนอยู่นี่แหละพี่น้อง ก็แล่นออกมานี่แหละ แล่นออกมานี่เจ้าของนาแปลงนี้เพิ่นก็เลยเฮ็ดคลองให้มันไหลไปเลยนี่ เพราะว่า ไปแก้ไข คลองขุดพุ่นบ่ได้ก็เลยมาแก้ไขอยู่ที่เจ้าของให้มันเป็นคลองน้ำ กึ่งธรรมชาติมันก็ไปโผล่ออกป่าข้าวโพดลุงจงที่บ้านนี่ ฝนก็กำลังสิมาอีกพี่น้อง มันก็เลยมาโผล่ป่าข้าวโพดลุงจง ก็เลยเฮ็ดให้เป็นสภาพตามนั่นล่ะครับ นี่ ก็เลยมาสอดนี่มาโผล่นี่ ไปจังซี่ แต่ว่าที่จริงไปฮอดมองหันก็ คือมันไปบ่ทันระบายบ่ทันมันก็วนคืนนี่พี่น้อง มันไปมันมันไปบ่ทันเนาะมันเป็นป่ามันสำปะหลังฟังที่ลุงจง ออกมาบางหันฟังที่ลุงจง ยางมาบางหันเนาะทางพูนนะ มันเป็นมาป่ามันสำปะหลังแล้วมันนี่มันคูคูคลองตัวเนี้ย คูคลองตัวนี้มันใหญ่ คูมันใหญ่มันน้ำมันไหลไปบ่ได้มันนี่มันก็ไหลวนคืนนะครับมองช่วงนี้ ไหลวนคืนหัน ไปมองไหนมันต่ำมันก็ไปหันละน้ำเนาะ ก็ไหลไปลงคลองหันคือเก่า มองนี่ก็เข้าป่าพูนละไปเรื่อยๆถ้าแห้งอีกพี่น้องตั้งเข้ามาแล้วคันแห้งอีกกะ อัตราเสี่ยงก็ขึ้นมาฮอดพี่คือว่าล่ะล่ะพี่ คันมันมาแห้งก็สิล่มเลยเนี่ยแถวนี้เนาะข้าวโพดมองลงตรงยืนนี่ ล่มเป็นทางไปเลยแหละ เฮ็ดจังใดได้อันนี้เขาเอิ้นภัยธรรมชาติ อ่าคนเฮ็ดคลองเฮ็ดนั่นก็ เฮ็ดบ่ถึงเนาะพี่น้องเนาะ ก็เอาไว้ซ้ำนี่ละพี่น้องพามาเลาะเบิ่งพอดี ฝนตกติดต่อกันสองมื้อ ก็เลยมาเลาะเบิ่งว่ามันเกิดความเสียหายบ่ก็มีแน่นิดหน่อย มีแน่นิดหน่อยก็บ่เป็นหยังนะพี่น้องเนาะ บ่เป็นหยังครับ อ่า มันถือสว่าภัยธรรมชาตินั่นแหละ เดี๋ยวมันก็ เซาดอกแต่ว่าปีหน้าเฮาก็ หาทางแก้ไขเอาเนาะบ่ให้มันเป็นกินเนื้อที่ขึ้นมาหลาย เฮาเฮ็ดคลองเฮ็ดร่องให้มันลึกมันก็บ่ไปคือเก่าแหละพี่น้องเฮ็ดคลองมันลึกมันก็ทางพุ่นก็บ่มีคลองคือเก่าเนาะ ทางป่ามันสำปะหลังทางพุ่นมันก็บ่มีคลองคือเก่ามันก็ ไปเพราะมันตื้อมันก็ต้องตีขึ้นมาคือเก่า อยากให้ดีก็ เจาะนี่ให้มันลงคลองไปเลย <laughs> เจาะมองนี้เนาะมองหัวน้ำเนี่ยมันถึงโค้งปุ๊บนี่ก็เจาะหัน ลงคลองไปเลยอย่างฉันเออคือ ประมาณนี้ครับพามาเลาะทีเนาะ ก่อนสิจบคลิปก็อย่าลืมกดไลค์กด ซับสไครบ์ เป็นกำลังใจให้ลุงจงกับป้าเสริมเด้อครับเด้อ ผู้ใดกดไลค์กด ซับสไครบ์ กดเป็นกำลังใจให้แล้วเบิ่งคลิปให้แล้วก็ ขอบคุณหลายๆครับขอบคุณหลายๆขอบคุณในน้ำใจไมตรีที่มีให้ลุงจงกับป้าเสริมนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ